สวัสดีครับ พบกับผมนิวัฒน์ Yontrakarn นะครับ วันนี้นะครับผมมาส่งรถนะครับรถตักเป็นรุ่น แปดสามห้า นะครับ เป็นลูกค้าใหม่อยู่โซนจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นร้านรับซื้อมันนะครับ เรามาดูตัวรถกันนะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น แปดสามห้า เอช นะครับ แขนยาวนะครับ ปริมาตรการตักนะครับ อยู่ประมาณ สามพัน กิโลนะครับ ความสูงนะครับที่ยกได้นะครับ อยู่ประมาณ สี่เมตรห้านะครับผม ลักษณะการใช้งานของลูกค้านะครับ จะเป็นร้านรับซื้อมันนะครับผม นี่ครับร้านรับซื้อมันครับ ตัวนี้นะครับ ยางขนาดยางจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ขีดยี่สิบห้านะครับ น้ำหนักการใช้งานนะครับ น้ำหนักตัวรถตัวนี้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้านะครับ แรงม้าสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว เกียร์สายนะครับ นะครับ เป็นสองเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค เครื่องยนต์เป็นเครื่อง wheel ชายนะครับ ประสิทธิภาพการใช้งาน ดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่จะเป็นลูกค้ารายใหม่เลยนะครับ ลูกค้าที่ใช้รถนะครับ เป็นลูกค้าใหม่นะครับ เพิ่งเคยซื้อรถ แปดสามห้า เขตของเรานะครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานก็จะเป็นการซื้อมันนะครับ มันหัว จากชาวเกษตรกรนะครับ แล้วก็ตักใส่พ่วงนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงสิบ พ่วงนะฮะ ลูกค้าก็ใช้เวลาตัดสินใจพอสมควรนะครับ สรุปก็ ตัดสินใจใช้ยี่ห้อ LiuGong นะครับ เนื่องจากว่า เพื่อนๆที่ประกอบธุรกิจเดียวกันนะครับ แนะนำให้ใช้ LiuGong นะครับ เพราะว่าเรามีเรื่องการบริการหลังการขายเรื่องอะไหล่นะครับ คันนี้นะครับ รับประกันอยู่ หนึ่งปี สองพัน ชั่วโมงนะครับ พี เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรกและทุกๆ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงจนครบ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ หลังจากการหมด ประกันและ พี เอ็ม แล้ว ลูกค้าสามารถซื้อ พี เอ็ม ต่อได้ นะครับ ในราคาพิเศษนะครับ เราก็จะมีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ส่วนลดอะไหล่ให้ลูกค้านะครับ ครับ ลองเข้าดูแวะชมนะครับ หรือรายละเอียดเข้าดูที่เว็บไซต์ยนต์ตการ เครื่องจักรกลได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะการใช้งานของรถนะครับ นี่คือการขับครั้งแรกเลยนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของรถนะครับ รุ่น แปดสามห้า เอช แขนยาวนะครับ ตักได้ สามพัน กิโลนะครับ